บ่มีสารพิษ
เบิ่งครับ เบิ่ง
คน คน โอ้โห ครับ เราไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่ชูรส เอาเสียงยังถุงชูรสอะ
เอาซ้อน ซ้อนดิ ซ้อน
บ่มี
เอาบ่
ติ้วมาแล้วนี่
บ่มีครับ บ่มี
ซาวเลยบาดนี้
พอดีแฮง พอดีแฮงอะ ลงตัวเป๊ะ
แม่นบ่ อันนี้สิบ่ย่องเด้อ ข้อยสิเว้าแบบตรงไปตรงมาเลย ข้อยบ่ทันได้ชิมคำแรก คันเข้มข้อยก็จะว่าเข้ม
มื้ออื่นเฮามากินอีกเนาะ คันมันแซ่บนะ มื้ออื่นเฮาสิมาอีกเนาะ
กินอยู่เฮือนก็ได้
บ่ มันบ่แซ่บคืออยู่นี่เว้ย
มาพี่น้องครับ มื้อนี้กินข้าวป่าครับ เอาเผ็ดๆ เลยนะ
โอ้โห เออ เอาจังซั่นละ
มื้อนี้พวกเฮามาถ่ายคลิปอยู่
ใช่ครับ
โคกส้นม้า
โคกส้นม้าครับ
ครับ
หลัง สน.จ่าชัย
มีแต่ปลา เออ หลัง สน.จ่าชัยนะ
เบอร์ตัวนี้เฮาสิกินส้มตำในป่า กินข้าวในป่านี่เด้อนี่ เอา พี่เสียงได้รับ
อันนี้มะเขือเทศ ให้เป็นพ่อครัว
พ่อครัวเสียงเอฟครับ นี่สมาชิกใหม่ของเรา
สวัสดีครับพี่น้อง
สมาชิกใหม่ของเรานะครับ แล้วก็ได้รับเกียรติจากผู้สนับสนุนหลักของเรา
น้ำปลาร้า
บัวขาว เงินก็บ่ได้จักบาท
ฮะ <laughs> ว่าไป
นี่ครับ ของพี่บัวขาวขาดไม่ได้เลยนะครับ ข้าวป่านี่ต้องคั่วเลย
เออ
บ่จำเป็นต้อง
บ่ต้องเอาหยังมา แม่นบ่
มีแค่บักนาวกับพริก
โอเค
จิ้มเลย ใส่น้ำปลาร้าบัวขาว
แซ่บจ้อย
แต่ว่าแซ่บอีหลีเด้ ขอบอกอีหลี
แม่น แม่น เรื่องจริง
แซ่บของเราอีหลีอยู่
กะเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้
รสชาติพอดี
บ่มีหยังมากเลยครับมีแต่น้ำปลาแดกอย่างเดียว
บ่มีหยังครับ ไม่มีชูรส
ไม่มีครับ อันนี้โค้ก
ไม่มีน้ำปลา
ใช่
เราจะเน้นปลาร้าบัวขาวนะครับ
ใช่
แต่ผมเคยกินแล้วแหละ มันแซ่บอีหลีแหละ
เออ
มันแซ่บของเราอีหลีแหละ แต่ว่าอ้าย ทีหลังอะน่ะ อย่าเอามาแค่สองสามขวด ให้ผมหลายๆ แน่
แม่น
นะครับ พี่บัว ให้ผมเยอะๆ หน่อย พี่เอามาให้ทำไมแค่สี่ขวด ผมขอสักสองสามแพ็คได้ไหม เอาไว้ให้ครอบครัวผมกิน
สองสามโหลพุ้นแล้ว
เออ
สองสามลัง
นะครับ นี่นะ ปลาแดกบัวขาว ปลาแดกบัวขาว คันพ่อแม่พี่น้องได้กิน ให้เก็บฝาไว้ชิงโชค ที่มีชิงโชคอยู่บ่
มี คือว่าเฮามากินในป่าก็อยากได้คนแบบป่าเถื่อนจักหน่อยนะ มาตำให้นะ มันจังสิเข้าบรรยากาศ
แต่ว่าเมื่อกี้จ่าชัยเพิ่นไปหาผักมา
ผักติ้ว
ผักติ้วครับ
จะเอามากินกับไอ้ส้มบักหุ่ง นี่ในป่าเฮานี่แหละ ป่าเฮานี่แหละ
มาเบิ่งว่าเฮาสิ มันสิออกมาจังไดนี่นะครับ ปรุงทีเดียวเลยก็ได้พี่เสียง
จวด
อันนี้นี่บดมาแล้ว
อ่ะ บักเขือเคียมา
บักเขือเคียนะครับ
ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังบักเขือเคีย
มะเขือเคีย
ก็บักเขือเคีย มันบ่แม่น
แม่นบ่
แม่นบ่ มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศเคีย ว่าไป
อันนี้สงสัยมาโดน
เขมรล่ะ เขมรล่ะเขาเอิ้นหยัง
เขมรก็
เออ เออ ไม่เอิ้นหยังบัก
ตรับเคีย
มาดูครับ
นี่ครับ ทีเด็ด น้ำปลาร้าบัวขาว
นี่
มาลองกินพี่น้อง แซ่บอีหลี
ให้กูมารีวิว ให้กูมาสี่ขวด
บ่เค็มเกินไป บ่หวานเกินไป พอดีเป๊ะ บ่ต้องย่านเค็ม บ่ต้องย่านเค็ม โอ้โห เบิ่งความข้นไหม
บ่เค็มแน่นอนใช่ไหม
บ่เค็มแน่นอน บ่เค็มแน่นอน เบิ่ง
โอ้โห หอม
ความเหนียวข้น
หอมแฮงเนาะ
หอมหอมห่วยๆ
หอมสิ
เลย
น้ำปลาร้าบัวขาว ไม่เค็ม ไม่หวาน ไม่แซ่บ
ว่าไป
โยนลงน้ำตู้
โยนลงหนอง
เว้าเล่น เว้าเล่น
เออ ก็ว่าซะได้ไหม
อย่าว่า
โอ้ นี่ไง นี่ไง ตั้งเยอะแยะเลย กลัวมันจะไม่บาลานซ์กันไง
อันนี้มันแบบเข้มข้นไง
ฮะ นั่นแหละ
เออ มันไม่ใช่แบบเจือจาง
แม่เจ้าโว้ย น้ำลายแตกปาก
อ่ะ
อันนี้มันใส่พริกแห้งนะครับ สีมันเป็นแบบนี้
อ่ะ พริกแห้งมันจะอร่อย มันจะหอม
แม่น มันจะหอม มันบ่ขิว
เอาเหยาะเลยครับ เสียง
เหยาะเลย เหยาะเลย
เดี๋ยวตำแห้งมันสิซ้ำ
อื้อหือ แม่คุณทูนหัวเอ้ย ทำไมมันยั่วยวนเหลือเกิน
ยั่วยวน
ผักติ้วกับผักติ้วป่าเลยครับ เก็บมาในป่าเหมือนกันเนี่ย
หอมคัก โอ้ หอมอีหลี หอมแฮง
นี่
ทีเด็ด
เฮามีข้าวปลาครับ
ข้าวเหนียวพี่น้อง
ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ขาดบ่ได้เด้อ
มา
เดี๋ยวซิมก่อน
โอ้ย บ่ลำบักซิม เสี่ยงเจ้าเสื้อข่อยนี่
แซ่บแล้ว
บ่ต้องซิมครับ
แม่น
บ่ต้องซิม
บ่ต้องซิมครับ
ไม่ต้องซิม
บ่ต้องซิมเด้อ เด้อพี่น้อง
ถูกต้อง เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ
แซ่บ
จะแม่นแซ่บหลวงแซ่บหลาย ให้ขอสักขวดนี่นะ
ฮะ ลังเมือบ้านอีกแล้ว
เออ ขอ
รีวิวแนวใดสิเอาเมือแต่บ้านฝากเมียอย่างเดียว
เออ โอ้ย ก็ให้กันมาสี่ขวดเนาะ บัวขาวเอ้ย
แบ่งกันบ่คู่คนซ้ำเด้
ฮะ บ่คู่
รีวิวแนวไหนติ
แย่งกันเอายังว่ามันแซ่บหลาย
ผักติ้วปลา บ่มีสารพิษ
อ่ะ เบิ่งครับ เบิ่ง
คน คน โอ้โห ครับ เราไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่ชูรส เอาเสียงยังถุงชูรสอ่ะ
เดี๋ยว เอาซ่อน ซ่อนดิ ซ่อน
อุ้ย บ่มี
เอาบ่
ติ้วมาแล้วนี่
บ่มีครับ บ่มี
ซาวเลยบาดนี้
มา
แต่ว่าอัน เอามือนะพี่น้อง แต่ว่าอันน้ำล้างมือบ่เอิดนั่นนี่ บุญน่ะ เห็นว่าน้ำล้างมือแซวอยู่ เออ คันฮ้อนหลายก็โตนโลดน้ำเลย
บัด เปิดฝาข้าวเหนียว
แน่นอน เปิดข้าวเหนียว เปิด เปิด เปิดข้าวเหนียวเบิ่งบาดเนี่ย
มับพุ้นน่ะ ฮะ ขาวจูนพูน มา
คนนี้มาแต่ว่ามุกดาหารบ่เนี่ย
เอา มา
มา
เอาเบิ่งเด้อ
โกยเลยล่ะ
บ่ได้ชิมเด้อ ไม่ได้ชิม ดูซิมันจะออกมายังไงรสชาติ นะ ติ้วปลาครับพี่น้อง
ผักติ้ว จะจิ้มหน่อยแต่ว่า
เป็นยังไง
จำมันก็ แต่ว่ามันพอดีบ่ครับ คือเว้ย ส่งเว้ย สุดยอดเลย
รีวิวเชียงขายจะได้ไปจิ้มเหยาะเดียว
ตัดออกก็ได้ บ่ เฮาซิมมึงซื่อๆ บัดนี้เฮามันสิลง
คนตำกินก่อน
คำยังไง คำยังไง
เออ บัดนี้เฮาสิลงชุดใหญ่เลยเด้บัดนี้
เป็นไงครับ ออกหูเลย
กินแม่งแบบนี้เพราะเขาจังเบิ่งหลาย
น้ำลายแตกสดสาดเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
พอดีแฮง พอดีแฮงอะ ลงตัวเป๊ะ
แม่นบ่ อันนี้สิบ่ย่องเด้อ ข้อยสิเว้าแบบตรงไปตรงมาเลย ข้อยบ่ทันได้ชิมคำแรก คันเค็มข้อยก็สิว่าเค็ม
มื้ออื่นเฮามากินอีกเนาะ คันมันแซ่บนะ มื้ออื่นเฮาสิมาอีกเนาะ
กินอยู่เฮือนก็ได้
บ่ มันบ่แซ่บคืออยู่นี่เว้ย มันบ่ได้บรรยากาศ
พอดีเป๊ะ
เป๊ะเลย
ขวดหนึ่ง
มันตำง่าย
ขวดหนึ่งกันเนาะ
โอ้ย
เข้มข้น
แต่ว่าเหลือเชื่อเลยว่าแจ่วกับผักติ้วมันสิเข้ากัน
แม่นๆ
เนาะ
ฝาดด้วยเนาะ
ว่าเฮาบ่เฮ็ด
มันส้มคนละแบบ
มันมีส้มมดแดงแม่นบ่ ส้มผักติ้ว
แม่น ใส่บักหุ่งเลย
เออ ส้มบักนาว
โอ้ย แซ่บ
แต่นี่มัน
นี่ครับ คำใหญ่
แน่นอนแต่ว่า
ผักติ้วป่านะ
นั่นแหละ
กินแซ่บๆ พี่น้องเบิ่งจักบาท เอ้า
แน่นอนแต่ว่า
อันนี้พร้อมเบิ่งจะบอก
แซ่บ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 ของเพิ่นอีหลีนั่นล่ะ
มื้ออื่นมากินอีก มื้ออื่นมากินอีก คันไผบ่มา กูสิมาผู้เดียววะ
กินข้าวปลามันบวกกับข้าวปลาไปแซ่บอีกนะ ดูมันก่อน
พี่น้อง
พอดีเป๊ะ ไม่ใช่น้ำตาลเนี่ยหยังเลยนะ
บ่
ปลา น้ำปลา น้ำตาลไม่ใช่หยังเลย
แม่น มันอัน
เดี๋ยวลองแบบปลาแดกไปเลย
แบบคือว่าตำลาวนะ หมายถึงเอิ้นตำลาวนะ
ตำลาวแหละ
คันใส่
เราพิสูจน์ปลาร้าด้วยไง
อยากพิสูจน์ปลาร้าว่าเขาใส่เป็นเครื่องขวดนี่ มันสิรสชาติออกมาประมาณใดนะ ลงโตเป๊ะ
คันใส่อันนั้นไปมันก็สิเป็นตำผสมเนาะ
แม่น
แม่น
ใส่น้ำตาล
น้ำปลาเราก็ไม่ใส่
ใช่
คือเขาเอาเน้นน้ำปลาร้าของเรา
น้ำปลาร้าอย่างเดียว
สั่งไปในแฟนเพจบัวขาวได้เลยเด้อครับเด้อ คันบ่เชื่อข่อยลองสั่งมากินเบิ่ง เดี๋ยวสิหาว่าข่อยไปตั๋วขาย สั่งเองจังสิฮู้ ขวดเดียวแค่นั้น จะบ่ต้องไปสั่งหลายดอก ลองสั่งเบิ่งเบิ่งนะ บักคนกรุงเทพฯมันขี้คุยหรือเปล่า ตากล้องมึงหิวบ่ กูถามจริง
หิวละ เรื่องแรกเออ
มา มา กูถือให้มา
เอาไว้แต่ เอาไว้แต่ เนี่ย พี่น้อง
สุดยอดเลย
เฮ้ย ว่ะ
ธรรมชาติทุกอย่างเลยว่ะ
แซ่บ แซ่บของเราอีหลี
ธรรมชาติทุกอย่าง คนกินก็กินแบบธรรมชาติ บ่ได้แสดงนะ
บ่ได้แสดง มันแซ่บอีหลี
ส้มตำก็ธรรมชาติ ผักก็ธรรมชาติ
แซ่บดูดโป้
ไอ้ปลาแดกก็ธรรมชาติ
เอาพี่เสี่ยง เอา
เบิ่งพี่น้อง คำนี้ไง
มับ บู๊ย แซ่บของเพิ่นอีหลีนั่นล่ะ
เออ อย่าให้ติดหนวดได้ล่ะ
ได้การอยู่เลย
เบิดถาดแล้ว
ได้การ
เบิดถาดแล้ว โอ้ย ย่านบ่ทันหมู่เว้ย
โอ้ ถืกคิง ถืกคิงเลยวะ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ กินโปมๆ เข้าไป
จ่าชัย เดี๋ยวดูจ่าชัยกินสักคำก่อน โอ้โหเว้ย จ่าชัยธรรมดาที่ไหนมา มาอีกจักคำด้วย
มา ก่อนปิด
แบบมันลงตัวเนาะ ผักติ้วก็แซ่บพอดี
บางคนเห็นเทหลายนึกว่าสิเค็ม บ่เค็มได๋
พอดี
พอดีครับ บ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อ
แม่น
ของเพิ่นไอ้ลงตัวแล้ว
ส้มตำบางคนใส่น้ำปลาคาวได้
แม่น
คันผู้ใดบอกว่า โอ้ย ข้อยเคยกินแล้วของบัวขาว ของบัวขาวข้อยเคยกินแล้วครับ อันนั้นคือโรงงานเก่านะครับ อันนั้นสูตรเก่าครับ อันนี้คือสูตรใหม่ เพิ่นก็เลยว่า เออ ซอยอ้ายแหน่ เจ้าของก็เลยว่า โอ้ย มันแม่นแนวบ่ คันเอาปลาแดกบ่แซ่บมาให้กันโปรโมทเนาะ
แม่น
เพราะว่าผมก็บอกว่า อ้าย ผมบ่เอาเงินเด้อ บ่ค่าโปรโมท แต่ว่าของต้องแซ่บ แซ่บของเพิ่นอีหลี
แซ่บอีหลี บ่ได้สมมุติ บ่ได้พิติเลยนี่
แต่ว่าให้ติอย่างหนึ่ง
เออ ว่าไป
ให้มาที่แตกยังสี่ขวด ให้ข่อยได้หลายเนี่ย เจ้าเว้า เจ้าว่าเขาใส่ข่อยหลาย
ก็ได้คลิปเดียวได้นี่ จะให้ซ้ำนี่เนาะ
คลิปอื่นข่อยได้เฮ็ดกิน ข่อยยังได้หยิบขึ้นมาโซ่อยู่
เออ อันนี้เบิดซ้ำ เห็นบ่ ตำเทื่อเดียว เบิดจ่อย
เอาขวดเปล่าแล้วมาโซ่
ให้มาสี่ขวดฮะ ก็บ่สี่ดอก ห้าขวด เบิดจ่อย ห้าขวดเลย
เอาพี่น้อง
หมดเรียบร้อย
ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็
อำลาพี่น้องครับ
ผมฝากหน่อยเด้อ ผู้ใดสนใจ อยากเป็น เขาเรียกอะไรนะ เอามาขาย ตัวแทนจำหน่าย ทักไปเลยแฟนเพจพี่บัวขาวนะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวัง ไอ้ยี่ห้อดังๆ สู้ได้หมดนะ ไม่ผิดหวังจริง
สนับสนุนนะครับ คนบ้านเฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นะ กินต่อเฮาบาดเลย
กำลังแซ่บ
ข้างหลังฉากแล้ว ลุยเลย
ปิดกล้องยัง บ่มีช้อนเลย
เนี่ย มันแซ่บในมือส้มตำ
<laughs> ตอนกินน่ะมันก็ง่าย แต่ตอนถ่ายสิมันแซ่บ
ปากก็บักได้